สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับฮานอยพิเศษอันนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางนะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับอ่าชนชอบค่อยนำไปใช้ไม่ชนไม่ชอบก็ลื่นหลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับตามนี้นะครับอ่ะเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ให้สี่กับห้านะ หลุดนะเมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษหลุดเนาะ ห้า อืมครับครับอ่ะวันนี้เอาใหม่นะครับสู้สู้สู้นะครับ ฮานอยพิเศษนะออกเวลา ห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งนะครับเจ็ดกับแปดนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ สามเจ็ด สามแปดนะครับ สี่เจ็ดสี่แปดนะครับ ห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ หกเจ็ดหกแปดนะครับ อืมอย่างนี้นะครับ สามกับสี่นะเด่นนะ อ่าครับตามนี้นะครับ ฟันธงที่เจ็ดนะอ่าที่เจ็ดก็คือตรงนี้ ห้าเจ็ดนะครับ หกเจ็ดตรงนี้นะครับ รูดวิ่งก็เอาเจ็ดเป็นหลักนะครับขอให้มีเจ็ดติดไว้นะครับตามนี้เลยนะครับชนชอบค่อยนำไปใช้นะครับเจ็ดกับแปดใครชอบตัวไหนก็จัดไปสีเหลืองๆคือตัวเน้นนะ สามเจ็ด เจ็ดสามสามแปดแปดสามสี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าหกเจ็ดเจ็ดหกนะครับตามนี้นะครับตัวเน้นก็คือ หนัก ตัวรองก็คือเบานะครับ การจัดนะครับตามนี้เลยนะครับ เราฟันธงที่เจ็ดเราก็เอาเจ็ดไปรูดไปวิ่งนะครับหรือจัดเลขชุดไหนก็ได้ขอให้มีเจ็ดติดนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ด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 แปดแปดเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด อันนี้สิบเก้าชุดนะเขาเรียกว่ารูดอย่างนี้นะอ่าสิบเก้าชุดอย่างนี้เขาเรียกว่ารูดนะครับตามนี้เลยนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะอ่าจดทันอยู่เนาะครับบางคนก็ถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็แก๊กเดียว capture หน้าจอใครบางคนก็ถ่ายภาพหน้าจอไม่เป็นก็ค่อยๆจดไว้จดไม่ทันเอามือแตะพักไว้ ให้มันหยุดว่างั้นเถอะหรือไม่งั้นก็ ดูใหม่อีกสักสามรอบนะครับประมาณนี้นะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงครับสำหรับวันนี้ รวยๆครับอ่า